อินทราธิราชไทยประไทยแก้วหูเฮือ ได้จัดเครื่องสักการะการกวายแต่ตนเจ้าหนวดไทยมหานาคนา โค สิทธิเตโชผู้มีฤทธิและอำนาจสาประสินไตร
สวยอะ นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นนาควันพุธเด
ที่ท่วมสัพพสิ่ง
วันพุธข่อยเด้นี่วันพุธข่อยเด้นี่
เล่นนาทีแม่น้ำใหญ่สะบัดใจแส่สอง ปองตังวาน วอดำแสนสิริจันทรานาคราชวิสุทธิเทวา วาเจ มิ กายวาจาจิตตังอา ดำแสน แดนคำเงินประตูติการมหานาทีสีสัตบาดาล บ้านดาวย้อยผู้ห้อยเฮียให้บารมี ยินดีแม่มโนไม้ ในสวงสมเสื่อนผู้ภายเป็นเงินงามงามพญา ดำแสน
อยู่อยู่ตรงนั้นเลยนะ อยู่ตรงนั้นเลย เหมือนรู้เวลาน่ะ แอบติด จี พี เอส เหรอ เราอะ
<laughs>
เอาหมวกออกไปเดี๋ยวไม่สวย
ว้ายล่ะ
สวยไหมลุง
โอ้
ลุงว่าหนูงาม
วันลุงหยอง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<coughs> เบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งเซี่ยงไฮ้
เบอร์หนึ่งครับผม
ลุงว่าวันนี้สวยเนี่ย ตอนทำงานไม่สวย
เออ เออ
ตอนไม่ทำงานน่ะสวย
วันนี้ไม่ทำ
ใช่
วันนี้ไม่ทำครับ
วันนี้ไปทำงาน
แล้วจะกลับเลยป่ะเนี่ย
ทำแต่ TikTok
ไม่ หนูขอลุงแล้ว
กลับเลยกลับเลยใช่ป่ะ
หนูขอลุงแล้ว หนูขอลุงแล้ว
กลับเลยใช่ป่ะโคก
ครับครับ
อันนี้อันนี้คือติดเสร็จแล้วกลับเลยใช่ไหมครับ
ลุงไม่ให้กลับเมื่อกี้ลุงบอกไม่ให้กลับ
ไอ้จีน
กลับเลยกลับเลยนะครับผมไม่ต้องให้ใครเป็นลำ
กลัวลุงด่าแล้ว
ทำไมคุณเป็นคนอย่างนี้ โอ้สมองก่อนฮอต สวยได้ไม่ถึงห้าวิ
อันนี้นะครับผมเดี๋ยวน้องแพรวเขาจะกลับนะครับผมเนาะ
ใครบอก
เอา <laughs>
หรือสาคว้างแขนไอซีไปเต้นลำวง
พูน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 ข้อแขนโคกคุณ
ตึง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  ไอโคกมาติดหลุมจักเทือ
เอา
ไอโคกมีแต่ แล้วก็เศร้า
โคกเป็นยังไง
ไอโคกเห็น แล้วก็หยุดเลย
หยุดเลย <laughs> ข้ออากาศดีขึ้นกันแหละ
เอาน้องแพ้นี่บอก
<laughs> ปวดโป้โดนไม่เอาเนาะ
โดดดาวฟ้าปีนเคยได้ยินบ่
เอ้าผู้ใดมาเปิดเพลงอีกเนาะเอาทั้งสองเลย
แต่มันสิบ่โคองค์เด้
จะคือเรื่องมากแท้
เพชร
อันนี้เหลี่ยมงาม
พลอย
นั่นมีแต่งามๆจับกันมางามเบิดทุกอันเลย
จับแล้วงานเบิดทุกอันโลดเอาเลย
เอางามเนาะ
เอาคือมั่วกล่อง โอ้
หนูไปพี่ยิ่งเดี๋ยวหนูติดให้
ไม่มันแห้งนะ
มันแห้งบ่
ยังไป
ก็จะ
ตอนนี้ก็กำลังติด
ประดับเพชรประดับทอง
พลอย
ด้วย นี่ยังบ่ได้ถือ
หนูน่ะชอบเม็ดนี้นะพี่ชีดเม็ดนี้ พี่ชีดหนูชอบเม็ดนี้
อืม
เม็ดนี้สวย
โอเค เอาไปติดของไอ้
งามทุกอันเลยเจ้าน่ะ
อันใดสวยก็เอาไปติดของไอ้
เอา
เข้าใจปะ
อยู่ไหนครับพี่
เอา นี่เด้
อันนี้นะแท้นี่อันนี้ของแท้
ไอ้โคกสียังเหลือเนี่ย ที่จะผสมไว้
เรือ
เรือพุทธสีครับ
บัตถุซี
<laughs>
ที่ผสมนะ
เอออยู่อยู่อยู่หาไปเปิด
เอาไปยัง
ผมจะพ่นได้เลย
เบิ่ง
เรือพุทธสี
เล็กป้าย
ติดติดติดสีแห้งลูกลูกติดเพชรช่วยกันครับติดเพชรช่วยกัน
มาเด้อมาเด้อเอาบุญเอาศีลเอาบุญเอาทาน เพชรนะคะนี่คือการประดับเพชรนะทุกคน
ป่าทุกป่าว่าติดหลายเหรอ
ป่านี่แบบเต็มคาราเบลมากเลย
โอ้เต็มคาราเบลครับอันนี้เพชรแท้นะครับผม
เพชรแท้นะคะ
ครับเพชรแท้นะครับผมเพชรแท้
ผู้ใดว่าบ่แท้มาจับเบิ้ง
เออ เพชรด้วยนี่ดิ
บ่ได้ว่าอุ้ยเธอมันเลอะ โอ๊ยเลอะขอบจังสิล่ะ
สรุปแล้วยังไม่กลับใช่ไหมครับผม
สีมืออื่นกราบมืออื่น
สรุปแล้วคือโค้กจะกลับหรือไม่กลับครับ
กลับพรุ่งนี้ โอ้ยถามอะไรบ่อยขนาดนั้นล่ะพี่ชิด
อ๋อ โค้กพี่ให้โอกาสอีกรอบหนึ่งโค้ก
ไม่กลับค่ะ
จะกลับหรือไม่กลับโค้ก <laughs> คนบางคนมันไม่อยากกลับไม่อยากเต้นรำวง
ไม่กลับ พี่ชีดมาติดใจกันไหม
โอ้ย
แต่
เพื่อนนี่ไหม
เบื้องในไอ้โค้งอะหยอดไว้เป็นจุก
ติดวันพุธก่อนติดวันพุธก่อน
ติดมือวันพุธเกสีเอิญมาติดอีกอันนี้ก็พูดพูดกลางคืน
อันนี้กับพุธคือกัน เดี๋ยวพูดกันขึ้นไหมไก่เจ้าของเพิ่นมาติดตัว
โอ๊ยอย่าเถอะหนูสิถึงหักเงิน
เออ
เบิ่งแน่เหลือมยิบยับยิบยับอยู่
อืม
นั่นมันสิแห้งก่อนน่ะอู้ยเจ้านี่เนาะ ไม่ช่วยกันทำมาหากินเลยนะพี่ชิด
แล้วแล้วทางนี้ติดยังเนี่ย
ยังอันนี้องค์แรกยังวะ
โอ้ โอ้
คิดเอาไว้องค์สุดท้าย
มันสีบ่พอห่วย
แค่นั้นแหล้ว
ก็บ่ก็บ่ติดจอยเนาะ
องค์ไหนเบิดก่อนก็เอาองค์นั้น
โอ้ โอ้เอาของเอาไปติดของอายก่อนไป ติดวันพุธก็ต้องติดวันพุธก่อนนะเว้ย อืม
เออจับดอกบัวเด้อล่ะ
ตำดอกบัวฮักกระซ้ำแล้ว
หยับมาฟังพี่พี่อ้ายคอย
อืม
อย่าบึงไม่ขาดเถอะ
เอาจะพึ่งไม่หยาดเถอะเออน่ะเห็นบ่
พี่กับน้อง พี่กับน้องคู่นี่
เขาคือว่าเฮา
จังวะ
มันเปียดออกไอ้โฟงมันเต็มโพดมันเปียดออกข้างเลย
เป็ดกระซ้ำแล้วมันก็ว้าว
นั่นเสียของเพิ่นแล้วอันนึง
อย่าจิ้มแห้งจิ้มเบาๆอ๋อพี่ก่อน
นี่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  นี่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 หยิบมาพลอยแฮวแฮว
นั่นมันหนูให้
นี่นี่เออ
แกะเบาๆ
โอเคเอาแต่ตรงกลางครับผม
เออมันเปียดออกว่ะ
นี่ครับเพิ่นประดับเพชร
ไอชีติดติดให้เบิ่งนะไอชีติด
อันนี้เป็นเพชรแท้นะครับผม เพชรแท้แปดสิบแปดกะรัตนะ
แท้ ปะโถ ปวดฟัว
เออ บอนว่ามืออื่นเศร้ามาหายนะบอกว่าเพชรแท้
หาเดี๋ยว หล่นคูเต็มอยู่เฮ็ดจังไดเอา
บอกว่าเพชรแท้นะ
โอ้ถึงแงะบ่
อืมถึงแง่แล้ว มือนมาหายแบบว่า
หายไอชีดมาติดตังนี่โอ๊ย
เอามาโคกโอ้ นั่นนั่นให้ของเพิ่นหายเด้อเพชรแท้นะ ซื้อมาแปดสิบแปดกะรัตพุ่นนี้
มันหล่นเฉยๆเธอเอา
นะครับผมนะ นี่ก็ ประดับนะครับผม
เอาเธอหยอดว่าท่านครบได้ฟังนี่นะ การเป็นยูทูบเบอร์มันก็ไม่ได้
<laughs> นะครับผมตอนนี้เราก็ประดับ
โอ้ยเธอมันเป็ด
นะครับสุดยอดแล้วนะครับผมเนาะสวยงามมากนะครับมือน้องโคกกับ เอ่อน้องแพรวนะครับผมเนาะ สุดยอดนะครับถือว่าเขาเป็น มืออาชีพมากมากนะครับผมเนาะ ทำออกมาได้สวยงามมากนะครับผม อ่าออกมาทำออกมาได้สวยแล้วก็เจ้าของ อืมเขาเหมือนกับว่าเป็นเจ้าของผลงาน แต่เราเป็นเจ้าของชิ้นงาน <laughs> นะครับเขาทำผลงานไว้ได้สวย นะครับผมส่วนเฮาก็เป็นเจ้าของชิ้นงานนะครับลุงพลป้าแตนก็จะเป็นเจ้าของ อ่านาคบริวารนี่ครับผมนอกส่วนนอกส่วนน้องๆเขาก็เป็นเจ้าของผลงานสวยครับฝากผลงานไว้กับแผ่นดินนะครับผมก็นาคนี้ก็คู่กับพุทธศาสนาชาวพุทธของเราอยู่แล้วนะครับผมเนาะก็ฝากให้กำลังใจน้องๆเลยนะครับผมเนาะเดี๋ยวก็ได้เมื่อบ้านแล้วครับผมน้องๆนะครับ อัน พอดีน้องโคกกับแพลวเขาจะกลับวันนี้นะครับก็ฝากให้กำลังใจให้ด้วยนะครับผมเนาะ
ใครบอกเจ้าเอ้ยคอยยังบอกว่าคอยบอกกลับ
ก็ <laughs> เออ นะครับงานก็ยังไม่เสร็จนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ